เครื่องหยังไว้พ่นแตก
เยอะ มันจีนเด้
เออ แม่นอยู่ดอกเครื่องจีน
เท่าไหร่มัน 4 ปี 5 ปีเลย เฮ้ย ผัก เครื่องบักอันนั้นเด้ เครื่องบักแฮก ที่ขาย 3,000 ฮอนด้าเจ็ด
เอาว่าเขาจะมาใส่เป็น ก็เคยใส่อยู่บ่
นี่เขาผูกนี่ ฮะ ผูกเครื่องของตัว ตามไปหันหนัก ขาดไว้คือนี่
ขาดไว้ซึ่งมีลาย
ฮะ
นี่เนี่ยนี่เนาะ
เออ ขาด เดี๋ยวต้องใส่ทีมโป้ หันก็ทีมโค้งหันทางโดน
ใส่
นี่นะนี่ทีมบ้างนี่
ดอนใส่
เออ สวยครับเนี่ย
ออกนอกคือกันนี่เนาะ
มาปากบ่นอก บ่นอก ใส่เบ็ดเจ็ดลังนี่ หรือว่าปากไม่เลยนะนี่ ปากไงแม่ละโล 2 โล
ใส่ไม่ลงเลย
เออ ใส่ปลานะ
หรือจะปาก มันคือปลาเทิงเครื่องไว้
บ่ได้เด้ ไปพ่นอยู่
บ่ได้ก็หัวแล้วเครื่องก็บ่ยกขึ้นมาไว้ พี่น้อง สภาพ เออ สภาพริมน้ำโขงพี่น้อง พ่อคำเพชรลงมาโขงแต่เช้ามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศ มาเลาะหาหม่องสิใส่เพียกใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย มาวางนี่น้ำก็อยากไหลแฮงไหลเร็วอยู่ เรือพายอันนี้เนาะพี่น้อง จอดข้างโคกไว้อยู่ <laughs> นี่ก็เรือคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย ข้างโคกทะเลอยู่ สองลำซ้อนกันอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นบ่เอาลงน้ำโขง เพิ่นบ่เอาลงน้ำ น้ำมันลดลงนะ ก็เลยกลายเป็นเรือข้างโคก หาก็แตกเบิดแล้วล่ะวะเนาะ พี่น้อง ดวงอาทิตย์ก็กำลังโผล่ขึ้นพี่น้อง แดงๆ พุ้น เออ พ่อคำเพชรลงมาแต่เช้าครับ เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องเนาะ อันนี้คือดวงอาทิตย์เด้อพี่น้องเนาะ ดวงอาทิตย์ยามมื้อเช้าครับ วันที่ 2 พี่น้อง วันที่ 2 กุมภาครับผม มื้อนี้เนาะ ดวงอาทิตย์ตอนเช้าวันที่ 2 กุมภา 2567 ครับผม พ่อคำเพชรลงมาหาเบิ่งลวงสิใส่เบ็ดแต่เช้าแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง <coughs> จะสวยงามเนาะพี่น้องเนาะครับผม สาน้ำเรือก่อนพี่น้อง หัวขนาดด้วยเรื่อง หัวหลาย รั่วรั่ว บ่ได้ใส่ดอกเนี่ย <coughs> หัวหลายพี่น้อง พอได้ว่าน อ่านก็เต็มเรือ บ่มันก็บ่หาวแล้วเว้ย หมู่ใส่ยังบ่ถึง
ถือได้ยังเขาหัวว่าบ่มีหัวคือเก่า
<laughs> เออ ลงไปเบิ่งมองทางใต้ก็เป็นตาใส่อยู่นะวันผู้เดียวเนาะ หมอเอ็นก็ เฮ็ดงานอยู่ซั่นถ้ากูที่หมอกูเฮ็ดงานอยู่อาทิตย์หนึงกูก็แล้วแล้วก็ มันก็จะเป็นสิได้ถามมึงแล้วกู <laughs> ใส่ผู้เดียวก็บ่เป็นตาใส่ได้วะ
งานก็ซักบ่
ฮะ
นู่นเห็นงานเขาซัก
เออ
นี่ นี่อยู่ โอ้โห
ก็สิบ่ได้ลงไปใส่ดอก ใส่แถวเจ้าว่าพี่แหละแถวเทิงพี่ใต้ดอนใหญ่
มันบ่ได้ผูกใส่หินไว้ติ
ผูกใส่
นี่ ผูกว่าตัวแกะบ่
ผูกจังได๋ ผูกเรือนี่บ่
จะบ่ได้ผูกติ
พี่เด้ ผูกทางท้ายพี่
บ่
ผูกอยู่พี้เลย หินพี้เลย
โอ้ย แต่มันก็เลยน้ำเขามากินอีก แลกกินอีก
เนาะ ผู้ใส่เบ็ดก็บ่ได้ปลาพอโต บ่ได้หิวเลยเนาะ
เอ้ย น้ำมั่วคือข่อยว่า
เออ น้ำมั่วพุ้นแหละ อีกเดือนพุ้นละ ปลายเดือนกุมภา ต้นเดือนมีนาพุ้นแหละ จังสิถืก ฮะ
เที่ยวได้บาดนี้
ปลามันเที่ยว ปลาน้อยก็
ปลา ว่าง่ายว่าปลาบ่มีรวงว่าซั่นซะ เที่ยวมันไป
ปลาน้อยก็เข้าตุ่มเข้าล้านเนาะ ยามนั้น
ใส่ก็พอได้ ได้เล่นทำน้ำมั่ว ปลามันเที่ยว ปลามันไป
สลัดมันลงมาตอนใดวะ สลัด
มันมาแต่ดึก
โอ้ย
หัวบ่คือที่เขาเอาน้ำใส่ไว้บ่
เออ มันก็สิเอาน้ำใส่ไว้ โอ้ย โอ้ย บ่เป็นตามีดอกพี่น้องเอ้ย ก็ได้ ได้ โอ้ นี่พี่น้อง ให้ลุกยุบหนึ่ง ยุบหนึ่งพี่น้อง ยุบหนึ่ง ยุบหนึ่ง ถืกอยู่เฮ้ยอีก ทางพุ่นน่ะใส่รอบกุ้งถืกบ่ บ่มีคือกันแหละนี่ก็ได้ โอ้ย พ่อยุบยังเคยนะ ยุบหน่อยหนึ่ง บ่มี บ่มี เปียกแล้วบัดนี้ เปียกแท้ เปียกแท้ ทางนั้น ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ แต่อยู่ดอกยุบหน่อย ยุบใหญ่ยัง นี่พี่น้อง ทางนี้ยุบใหญ่ยังอยู่ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องเลาะขนาด เลาะชมบรรยากาศตามลำน้ำโขงแต่เช้าๆ ดึกๆ เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พ่อคำเพชรพาเลาะจนได้มา จนฮอดรอบมายามรอบกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ